วันนี้เราจะมาทำการสร้าง Footprint ในแอป Layout กันนะคะ กดที่ Tool Library ค่ะ ต่อไปคลิกที่ New Footprint ค่ะ ตั้งชื่อค่ะ อาร์ หนึ่ง สแลช สี่ ดับเบิลยู นะคะ Unit เลือกเป็น English ค่ะ ต่อไปจะทำการ Delete ตรงนี้กด Pen Tool ต่อไปกด Text Tool นะคะ Text Tool ต่อไปเป็นการตั้งค่ามิลลิเมตรค่ะ กด Option System ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ต่อไปเป็นการตั้งค่า เลือก Pen Stack ตั้งชื่อค่ะ กดตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ Bottom ค่ะ กดราว ตั้งเป็น หนึ่งจุดหก ค่ะ ทั้ง Width Height นะคะ แล้วก็ตรง Del ค่ะ เลือกราว หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะ แล้วก็กาออกเลยค่ะ ต่อไปจะทำการสร้างจุด เราจะกดในการซูมตัว I กับตัว O นะคะ เลือก Pin Tool ค่ะ คลิกขวากด New เลือกตำแหน่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ คือมุมมุมซ้ายสุดค่ะ มุมซ้ายสุดล่าง แล้วก็สร้างอีกอันหนึ่งค่ะ ให้ตรงกับ เจ็ดจุดหกสอง ค่ะ ต่อไปจะทำการลากเส้น คลิก New ค่ะ แล้วก็ Property เลือก Free แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็น เอส เอส Top นะคะ เลือกอีกเส้นหนึ่งค่ะ เราจะทำการคุม เลือก Global โอเค ต่อไปใส่ตัวหนังสือ กด New เลือกตรงนี้นะคะ เลือกเป็น เอส เอส Top แล้วก็ New อีกอันหนึ่งค่ะ เลือกเป็นอันนี้ ต่อไปเป็นการ Save As นะคะ ตั้งชื่อค่ะ แล้วก็ถ้ายังไม่มี Library ให้กดตรง New Library นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อตรงนี้เลยค่ะ สมมุตินะคะ แล้วก็ Save ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ